วันนี้มีทุนการศึกษา 2,000 นะครับ เอา3ยก 3ยกนะครับ แดงนี่เพชรน้องออม พอพิมพ์เพชรครับนี่จากอำเภอพายุ ศรีสะเกษครับซ้อมอยู่ค่ายพอพิมพ์เพชร อยู่ใน สังกัดของป๋าพรหมินทร์พิมพ์เพชรนะครับมีเสียนเดชคุกขัน ให้การสนับสนุนนะครับ ส่วนคู่ชกในดีกรีแชมป์ ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มรุ่น 28 กิโลกรัมนะครับ ฟ้าใสวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับจากแสไป ไรพัฒนานะครับนี่อยู่อำเภอภูสิงห์ปัจจุบันก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับ ทีมงานวอเทคโนหลวงปู่สวงรายที่3นะครับ เสด็จ เขาขอ5ยกไหวไหม3เขาขอ3ครับ เอาเสียงข้างน้อยครับ ฮะ ป๋าพรหมินทร์บอกว่าซ้อมมาแค่อาทิตย์เดียวครับ มวยใหม่ด้วยครับเอา3ยก เอา3ยกก็ได้เชียร์ครับ กรรมการชุดนี้ การออกคะแนนนี่ไม่มีปัญหาครับ ย้ำนะครับวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับ วันนี้เหมาค่ายครับถ้าชนะ ครบทุกคนไม่ขอรับค่าตัวนะครับ ทางคณะกรรมการผู้จัดก็หวังอย่างนั้นนะครับ ดูครับ คนรุ่นใหม่ ให้การสนับสนุนวงการมวยครับแดงนี้ เสด็จคุกขันครับฟ้าประธานวงมหาสว่างภพนะครับ เป่าคาถาให้กับทางฝั่งมุมแดงครับ ส่วนน้ำเงินครับ มาใครที่ติดตามทาง อมรินทร์ 34 JKN 18ช่อง7สีครับนี่แหละครับเสียก๊อฟ
ผู้ชกมาช้า
บารมีเทวดาครับ เป่าคาถาให้กับ มุมน้ำเงินนะครับ
เข้าไปดูในเพจ
มาดูยกแรกครับ
ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวง
ช่วงชกนี่เสียเปรียบนะครับ น้ำเงิน ดีกรีแชมป์ของ ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้ท่านประธานมาด้วยนะครับ ท่านธนลินทร์พงเพชรนะครับ วันนี้อนุมัติชิงแชมป์หนึ่งรุ่นนะครับ ยกแรกครับ แดงนี้จาก อำเภอพยุนะครับบ้านเดียวกับท่านนายกแอดธนวัฒน์อภัยศิลาครับ โอ้ น้ำเงินนี่ก็ ภูสิงห์ครับ จากวอเทคโนครับ เอา ดูครับ3ยกครับคู่นี้ 2,000 ดูการวางแผนครับ ตัวใหญ่จะขย่มตัวเล็กหรือว่าตัวเล็กจะบี้ตัวใหญ่ครับ อยู่ที่แผนอยู่ที่เกมการ ต่อสู้บนเวทีนี่ครับ ทีมงานพี่เลี้ยงก็สั่งครับข้างล่าง ส่วนบนเวทีนี่ก็ชกตามแผนนะครับ ดูครับ แผนเลาะแผนล็อกไม่แล้วครับ วอเทคโน วันนี้ก็ตามไปเชียร์ครับ ชิงแชมป์ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มรุ่น 60 ครับ ธนูเพชรวอเทคโนหลวงปู่สวงจะชิงกับปราบปรามปอพลนครอุบลนะครับ ที่โรงเรียนบ้านนนแย้ตำบลจำป้องอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ไปดู เพชรดำชอพิชิตนะครับเจอกับทางด้านของ พญาพึ่งอ้อบอยนนคูนครับ แล้วก็ไปดูมงคลเพชร ในปากแดงนะครับ สิทธิ์บ่อน้ำนะครับนี่เจอกับทางด้านของเพชรดำเพชรประกายจันทร์หรือว่าเพชรดำซุปบอยสยามนะครับโอ้มวยดีๆทั้งนั้นนะครับพรุ่งนี้ครับ หมดยกที่หนึ่งครับ คู่ต่อไปแจ้งยอดเลยนะครับ ต้นน้อยกับฟ้าขาวคู่5คู่6เพชรตาหวานเพชรฟ้าใสนะครับ ดูยกที่สองเลยครับ แดงนี่ เพชรน้องออมครับส่วนน้ำมันดีฟ้าใส ขอบคุณท่านอมรเทพสมหมายนะครับท่านสส จากพรรคเพื่อไทยนะครับ ยกสองครับ ยกสองครับ ยกนี้นี่คงจะไม่สนุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับฟ้าใส ทางด้านเพชรน้องออมนี่น่าจะมีอาวุธยาวๆเลยครับ ครับ ค่ายนี้มวยหญิงประเภท ใจมาก่อนตัวครับ โอ้ใจมาก่อนตัวครับ วอเทคโนหลวงปู่สวงครับ โปรโมเตอร์ประกบให้ชกกับใครนี่ไม่เกลียดเลยครับเพชรใหญ่ไม่เกลียด โอ้นี่ท้าชนท้ารบครับ ดูครับ โอ้แชมป์แกดักเสียบครับ โอ้ยมันน่าเกลียดน่าชังเลยครับเม็ดนี้ครับ มาอีกแล้วครับ โอ้ย โอ้ย ดูครับดูแชมป์เขาทำครับ ดูแชมป์เขาทำครับ เอาอีกแล้วครับ โอ้ วิชาเอกลักษณ์มาอีกแล้วครับ ยกสองไหมครับ ยกสองครับ โอ้ดูครับ โอ้ประเภท ใจมาก่อนตัวครับ ฟ้าใส รายที่สามของบอเทคโนครับ เอา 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 ไอ้ลูกเข้าข้างหลังนี่ ทุกทีครับเด่นไม่หลุดครับอ่ะหมดยกที่สองครับ เชิญท่านโรงเรียนรัตนพันธ์นะครับ วันนี้สปอร์ตครับเอกลักษณ์ แชมป์เสือตัวที่18ครับ ที่ทองอยู่ครับ เสียก๊อฟ ต้องลุ้นเลยครับถ้าชนะครบทุกตัวค่าตัวถวายวัดครับ ใจอยู่แล้วครับทีมงานวอเทคโนครับ ยกสุดท้ายครับ ขอบคุณท่าน ทวิตมณิพันธ์นะครับประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอภูสิงห์ครับ ยกสุดท้ายครับ ดูครับดูครับ โอ้ ไม่ต้องอะไรมากมายครับเก็บอาวุธครับฟ้าใส แชมป์ครับ เอา น้องออมน้องออม เอาพยายามพยายาม ดูครับน้องออมนี่แกก็เต็มที่เลยครับ แต่ว่าทางฟ้าใสนี่แกประเภทใจมาก่อนตัวครับ เสียบอีกแล้วขวาครับ โอ้โห โดนแต่ละเม็ดนี่ตัวแข็งครับมาอีกแล้วครับ พอเลี้ยงศักดิ์ชัยคำลอยครับ ทีมงานวอเทคโนเอาเสียนเดชไม่ท้อครับเสียนเดช ไม่ท้อครับ แดงนี่น้องออม พอพิมพ์เพชรครับน้ำเงินฟ้าใสบอลเทคโนโลยีผู้สวงนะครับ เอา 2,000 นะคนละ 2,000 วันนี้ทางท่าน กำนันสิริพงษ์กุลวงศ์นะครับกำนันตำบลตะเคียนรามท่านนายกในแพงตา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนรามนะครับ นำ พี่น้องนะครับในเขตตำบลตะเคียนรามนะครับ ทั้งผู้นำ ทั้ง หน่วยงานองค์กรต่างๆครับ รวมกันจัดกิจกรรมดีๆครับ สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับ ชุมชนนะครับเดี๋ยวรอผลนะครับ โอ้ยเอาเลยครับ ชูไปที่น้ำเงินครับเข้าวิน3แล้วท่านนายกในครับ ถ้าเข้าทุกคนนี่เงินค่าตัวถวายวัดครับบอเทคโน
แต่ถ้าเข้าทุกตัว